วาน-บิสซาก้าตอบสองคำถาม ถูกใจแฟนลิเวอร์พูล ถูกใจแฟนบอลลิเวอร์พูลแน่ อารอน วาน-บิสซาก้า ตอบสองคำถามนักเตะคนไหนที่อยากแลกเสื้อด้วยมากที่สุด และคิดอย่างไรที่พรีเมียร์ลีกต้องหยุดเตะเพราะวิกฤตจากการแพร่ระบาดของไวรัส อารอน วาน-บิสซาก้า แบ็คขวาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูล หลังยอมรับว่าซาดิโอ มาเน่เป็นนักเตะที่ตนเองอยากแลกเสื้อด้วยมากที่สุด และยืนยันว่าอยากให้พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้กลับมาแข่งขันกันให้จบ วาน-บิสซาก้าที่เพิ่งย้ายจากคริสตัลพาเลซมาอยู่กับปีศาจแดงเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ประมาณ สองพัน ล้านบาท เผยผ่านเอ็กซ์เพรสสื่ออังกฤษ หลังถูกถามนักเตะในพรีเมียร์ลีกคนไหนที่อยากแลกเสื้อด้วยมากที่สุดว่า มาเน่ ผมได้มาจากเขาแล้วเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา จากนั้นกองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีก็ถูกถามเรื่องรู้สึกอย่างไรบ้างที่พรีเมียร์ลีกต้องระงับแข่งไปอย่างไม่มีกำหนด เพราะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ผมต้องการให้ฤดูกาลนี้เล่นกันต่อ ผมคิดถึงมัน สำหรับทีมที่ทำผลงานได้เยี่ยมในฤดูกาลนี้ ผมมั่นใจว่าพวกเขาต้องการให้จบอย่างที่พวกเขาเป็นอยู่ก่อนหน้านั้น